ต้อนรับเข้าสู่ช่องแพนด้างับงับซึ่งในวันนี้เราจะเล่น Hay Day EP ที่8แล้วนะคะวู้ฮู้ เย้ เราก็ EP ที่8เนี่ยมันมี2ภาคนั่นก็คือ EP ที่8 part ที่1 EP ที่8 part ที่2จะแยกคลิปกันเลยนะ หรือว่าจะเอาภาคเดียวคอมเมนต์หน่อย หรือจะให้ทำภาคเดียว เราว่าเราจะซื้อไผ่นะ อ้อยอะอ้อย แต่ว่าจะว่าไปแล้วเราก็ต้องซื้อของนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อนี่เป็นข้าวไผ่ เอ๊ ผ่านอะไรไปเนาะ
เดินอยู่นั่นแล้วน่ะมึงอ่ะ
ขออนุญาตนะ
อยากกินมาม่า ก็อ้อยอ่ะเป็นผู้ช่วย
สักครู่นะท่านผู้ชม
อยากกินมาม่าเป็นผู้ช่วย
ซื้อ
ซื้อไปซื้อกิน
เดี๋ยวอัดคลิปก่อน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ งามงาม เสียงน่ารักเชียว ใครมาเสียงน่ารักเชียว 1,000แพงเราชอบ เราชอบหน่อยที่ตรงที่ว่าเราขายของ
ไอ้ขี้จริง
อยาก
แก้วให้หลังซื้อยาหน่อย
เดี๋ยวอัดคลิปก่อน
โอ้ย
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราซื้อนี้นะขออนุญาตซื้อ
หรือเปล่า โอเค
จะได้เยอะๆ
ขา
ลองแดกดูสิว่าอะไร
เท้าลูก
พูดคำหยาบอีกแล้วใส่หน้ากล้องตลอดเลยนะ
หลุมที่ว่าแม่เขาเกือบตาย ไปขุด
มันมีคำหยาบนะ
หัวอะไรไม่รู้หัวทิ่มไปเลย
ขอโทษขออภัยด้วยมันว่ามันมีคำหยาบ
ที่นั่น ตั้งนาน ดีแล้วก็อยู่ในบ้านได้ยินเสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะก็ออกมา
เราไม่ชอบตาตรงที่ว่าเขา
แม่ก็หัวทิ่มมาเลยหลุมอ่ะ
พูดคำหยาบ เราคิดว่าเราจะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เป็นไรหรอก เราก็ทำคลิปของเราไป ใช่เวลา ใช่แหละน่าจะใช่มั้ง อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยขออภัยด้วย อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะครับ ขออภัยด้วยนะ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคน ขออภัยด้วย อีกไม่นานก็ปิดคลิปแล้ว อีกไม่นานเราปิดคลิปแล้ว
ใจ
เราต้องทำคลิป ให้ดีที่สุด เก็บเกี่ยว ข้าวสตรอเบอรี่เลเวล34นะ
เช้าไปไหนไม่กิน
เดี๋ยว
ที่ไหน ดีใจจริงเลย ดีใจจริงๆเลย หัวเหม็นเปรี้ยวใส่หัวไม่ใส่เหม็นเปรี้ยว
รอสักครู่นะจะปิดคลิปแล้วรอสักครู่
โทรศัพท์ยายไปไหนแม่เบิ้ล
รอสักครู่จะปิดคลิปแล้วเราไม่ว่าจะนานแค่ไหนเราก็ต้องปิดคลิป
จับมาจับไปละ
กินหมดได้แม่
มันมีของเยอะแต่ว่า เรา ทำแล้วเราก็ แครอทอ๋อชิวๆแครอท พริก อ้อย พริกอ้อยอ้อยถั่วเหลืองถั่วเหลือง ไหนนะที่เราปลูกไว้แครอท ขออนุญาตใช้นะ ขออนุญาตใช้ ส่งได้เรื่อยๆเดี๋ยวก็ส่งรถเสร็จแล้วก็ปิดคลิปแล้วนะขี้เกียจทำ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทำเรื่อยๆ เดี๋ยวผมทำเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมทำเรื่อยๆชอบทำ มันไปเรื่อยๆเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรออยากปิดคลิปแล้ว
เดี๋ยวหมด
รอแป๊บเดียว ขอปิดคลิปหน่อยนะ ไกลแล้วนิดเดียว เราจะปิดคลิปละ เออหมดพอดี
น้ำมา
แล้วก็ ปิดคลิป เสร็จแล้วเราก็ปิดคลิป รอ ฮะ 3 2 1สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย